เขตนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการช่วงชิงพื้นที่คะแนนนิยมของชาวกรุงเทพมหานครที่คงจะสะท้อนภาพไปจนถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพด้วยค่ะ กองทัพอากาศได้ย้ำถึงเจตนารมณ์ที่จะพัฒนากองทัพอากาศให้สอดคล้องและรองรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะโดยเตรียมพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะจัดซื้อเครื่องบินเทคโนโลยีล่องหน F-35 เนื่องจากลดราคาลงมาต่ำเมื่อเทียบเท่ากับคริปเพนรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะทางผู้บัญชาการกองทัพอากาศก็ย้ำว่าจะใช้ทุกกลไกของกองทัพในการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในการปกป้องน่านฟ้าภายใต้ความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านติดตามจากคุณ Duang tip เยี่ยมพบค่ะ
เป็นอีกครั้งที่ผู้บัญชาการทหารอากาศย้ำถึงความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F-35 จากค่ายผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา และคาดว่าจะเดินเครื่องศึกษาอย่างจริงจังในปี 2565 ด้วยเหตุปัจจัยความเหมาะสมของช่วงเวลาในการเริ่มต้น เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ที่ประจำการอยู่อย่าง F-16 ใช้งานมากว่า 35 ปีจำเป็นต้องมีเขี้ยวเล็บยุคใหม่เข้ามาเสริม พร้อมย้ำใน จุดยืนต้องเลือก
At Lockheed Martin, our mission is to keep your mission ready
เครื่องบินคุณภาพ สามารถใช้งานไปได้อีก 30 ปีข้างหน้า
and the F-35 Lightning II delivers.
และปฏิบัติการร่วมกับมิตรประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ด้อยไปกว่ากัน
When advanced engineering matters most,
เพื่อปกป้องผลประโยชน์ในภูมิภาค
when air superiority requires superior technology, when
จริงๆในตลาดอาวุธเนี่ย มีเยอะแยะนะครับ หากว่าจะแบ่งเป็นค่ายก็จะมีค่ายอเมริกัน ค่ายยุโรป แล้วก็ค่ายของเหมือนกับจีนโซเวียตอะไรเงี้ย เรายังคง คือเรามีเงินน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสรรอย่างดี เราใช้งานได้นานเราใช้ F-16 มาตั้งเกือบ40 ปี 35 ปี
เหตุผลที่กองทัพอากาศสนใจ F-35 เนื่องจากเป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงในเจเนอเรชันที่ 5 และทันสมัยกว่าเครื่องบินรบทุกแบบที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์มี F-35 ประจำการถึง 2 ฝูง ปัจจุบัน F-35 มีราคาลดลงใกล้เคียงกับกริปเพนยุคใหม่ทำให้กองทัพอากาศมองว่าไม่ไกลเกินเอื้อม
Finish.
หากจะจัดหาเข้าประจำ
Ensuring our men and women in uniform have a decisive advantage and come home safe
การ แต่การจะ ตัดสินใจซื้อหรือไม่ยังต้อง คำนึงถึงปัจจัยงบประมาณ และ ต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
every time. The F-35,
Duang tip เยี่ยมพบไทย
helping you safeguard the skies at home and abroad.
PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 แล้วก็